วัวเท่ากับแก
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่บัญชาฟาร์มอีกนะคะเรายังอยู่ต่อในคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูไอ้ตัวนี้เลยหลายๆคนที่เคยติดตามนะคะ ช่องบัญชาอ่าช่องช่อง Chatgen channel เนาะที่ลงในส่วนของน้องมิโดนะคะ ที่มาเยี่ยมชมตั้งแต่น้องมิโดตัวเล็กๆนะคะ ที่ตอนนั้นอาจารย์เนี่ยจำหน่ายไปแล้วคือขายไปแล้วพร้อมแม่ก็คือเจ้าดวงใจเนาะตอนนี้อาจารย์ได้ซื้อนะคะ เจ้ามิโดกลับมาคืนที่ฟาร์มนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ อาจารย์บอกว่าถ้า วัวที่ออกไปจากที่นี่อาจารย์รับซื้อคืน
ครับรับซื้อลูกคืนทั้งหมดเลย
ค่ะรับซื้อลูกคืนทั้งหมดเลยและตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็เอามิโดเข้ามาแล้วค่ะเนี่ยโตแล้วถึงหนึ่งปีหรือยังคะอาจารย์
อ่าสิบสี่เดือนแล้วครับ
สิบสี่เดือนแล้วเนาะ
ครับเราสิบสี่เดือนแล้วดูแป๊บเดียว
นี่นะคะดูตัวของมิโดนะคะ เห็นไหมคะตัวใหญ่มากนะคะตอนนี้กำลังนี่นะคะ
มาแล้ว
สิบสี่เดือนนะคะ แต่ได้ยินข่าวว่าอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่า ตอนนี้จำหน่ายไปแล้ว
<laughs> ขายแล้ว
จำหน่ายขายแล้วนะคะ
ขายแล้วเตรียมเดินทางพรุ่งนี้แหละ
เตรียมเดินทางพรุ่งนี้
ก็ก็อยากให้พี่น้องอยากให้อ่าเพื่อนชาววัวด้วยกันอ่าเห็นพัฒนาการของเจ้ามิโดตอนนั้นเขายังเล็กอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินทางไปหนองบัวลำพูผมก็เลยซื้อกลับมาคืนเนี่ย
อ่า
ก็ ลูกดีบีหนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ลายบริษสายวินเชสเตอร์
ค่ะ
นะสายวินเชสเตอร์ก็เนี่ยดู
นี่นะคะ
สีมาแล้ว
สีมาแล้วนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ
ลายจะมาแล้ว
ตอนนี้จำหน่ายไปแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะจะเป็นอ่าจะส่งแล้วนะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ส่งไปให้คุณหมอไทยนะคะ
อำเภอสนมครับ
อำเภอสนมนะคะ หรือใครอยากจะจะซื้อต่อก็ได้นะ แต่ต้องติดต่อไปที่หมอทายแล้วนะ เพราะเจ้าของเปลี่ยนมือแล้วนะคะ จากอาจารย์บัญชาเป็นคุณหมอทายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะก็ดูลำตัวนะคะ โครงสร้างของมิโดนะคะพัฒนาการที่ถือว่าดีเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับอายุ สิบสี่ เดือนตัวนี้นะคะนี่ตัวนะคะ
เชื่องเลี้ยงง่าย
ตัวตัวใหญ่มาก
เจ้ามิโดเลี้ยงง่าย
นี่นะคะ
เชื่อง
จากที่ตอนเล็กๆ ตอนนั้นที่หนูมาถ่ายเนาะอาจารย์เนาะยังวิ่งเล่นอยู่เลย <laughs> ที่ยังวิ่งเล่นล้อเล่นอยู่เหมือนเด็กน้อยอยู่เลยตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะเป็นหนุ่มนะคะหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีผ่านไปเร็วๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ
<laughs> เชื่อง สี่เดือนแล้ว
แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จำหน่ายไปแล้ว แล้วก็มีอีกสองตัวอ่ะสองตัวนี้นะคะสองตัวนี้นะคะ อาจารย์ทำตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยสองตัวนี้เป็นวัวเป็นวัว แม่สาว
ของหมอพีเท่านั้นแหละ
อ๋อของ วาย แซด
หมอพีมาอีกแล้ว
ยกวาย แซด มาที่นี่อีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นวัวของหมอพีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณยายคุณยายเข้ามาหน่อยเดี๋ยวออกกล้องหน่อย
ยาเอาไป
อ่ะคุณยายมา
มันเชื่องอยู่
โอ้ให้คุณยายเออตอนนี้นะคะ
ไหนก็ได้เออให้แต่เกาเขาก่อน
นี่นะคะนี่คุณยายวันนี้คุณยายแต่งตัวสวยมาด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตา
คนเลี้ยงวัวโดยเฉพาะเลย
คุณอาจารย์กำลังกำลังมัดน้องมิโดอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาคุยทางนี้นี่ไปละ สองตัวนี้นะคะ อาจารย์ก็ยังเปิดจำหน่ายอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็
เรียกเขา เรียกเขา
ก็
สมโอสมโอ
มาอ่ะ
มายมส้มโอมายมส้มโอ
อ่ะมะยมกับส้มโอ <laughs> ไม่มีที่ไปแล้วลูกมาเลย ไม่มีที่ไปแล้วมามามา โอ้โหสวยงาม
ยายเขาไม่ได้ ลามเชือกส้มโอ
อ่า มา
คุณครูเรียบร้อยก่อน
นี่นะคะเป็นเทคนิคการเรียกวัวของอาจารย์เนาะใช้ปากผิวนะคะ
โอ้
นี่ตัวนี้นะคะอีกมีสองตัวเนาะ
โมอยู่ดี
ส้มโอ สังเกตนะคะชื่อวัวในฟาร์มของอาจารย์บัญชาจะเป็นชื่อผลไม้นะคะ <laughs> มีผลไม้แล้วก็ผักเนาะอาจารย์เนาะ
ใช
แตงก่วาส้มโอมะปรางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อ่าแตงกวาไปแล้วชาโลเล่นะคะไปแล้วตอนนี้ก็เป็นน้อง
แตงกวาก็ไปอยู่ประโคนชัยชาโรเล่ ก็แยกแยกเพศ แยกเพศไป ก็ก็ออกมาเนาะมันก็อย่างว่าแยกเพศคือได้ตัวเมียเนาะ
อืม ค่ะ
ไอตอนคุยกันผมไปซื้อคืนหน่อยมาขายแล้วครู
ไม่กล้ารอครูใช่ไหม
แน่ จะคุยด้วยก็ไม่ยอมคุยอีกเนาะมาขาย
ไม่คุยด้วยค่ะตอนนี้ในส่วนของน้องส้มโอใช่ไหมคะอาจารย์เป็นลูกของใครคะตัวนี้
ครับผม อ่า แม่เขา แม่เขา วาย แซด สองหนึ่งทับห้าหกเนาะ
ค่ะ
พ่อนอกวาเลนเทียสองสี่สี่ครับ
พอ อ่า อืมอายุเท่าไหร่แล้วคะ
วัว วัวเกิดเดือนสิบหรือสิบเอ็ดนี่
อ่าเดือนสิบ
เกินเกิดเดือนสิบเอ็ดก็น่าจะสิบสองสิบสามวัวสิบสามเดือน
สามสิบเดือนสิบเอ็ด อ่าสิบสามเดือนนะคะเป็นเพศเมียเนาะอาจารย์ก็เปิดจำหน่ายเหมือนกันใช่ไหมคะตัวนี้
ครับ ขับไปได้หมดเลยครับ
ไปได้หมดเลยอาจารย์ทุกตัวในนี้นะคะ คือพูดยังไงคือจำหน่ายหมดเลย <laughs> สนใจสนใจตัวไหนนะคะติดต่อมาที่อาจารย์ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะพันธุกรรมตัวนี้ก็ก็ถือว่าดีเนาะอาจารย์เนาะของ
ก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
วาย แซด
ครับผม
พ่อ
ดีมากแม่เขาสาย
เอส เค
ซี พี
อ๋อ
สาย ซี พี ทั้งคู่
ค่ะตัวนี้น้องมะปรางเนาะ
ครับ ส้มโอก็
มะปรางเนอะเออ โอ้ส้มโอส้มโอพูดผิดโอ้คุณครูก็ติดแต่มะปราง
อันนั้นมายมส้มโอ
หนูก็ติดแต่มะปรางตายแล้วหนูก็ติดแต่
มาทางนี้ ยายมาทางนี้
อ่ะแล้วมาตัวนี้นะคะตัวนี้มาคุณยายคุณยายไล่มา เออ <laughs> อันนี้ชมโอยนี่ชื่ออะไรคะนี่
อันนี้ชื่อมายม
เออมะยมนะคะมะยมดูไกลๆก็ได้ค่ะดูไกลๆก็ได้
มายมแม่เขาก็สายซีพีเหมือนกัน
อ่ามะยมนี่ก็แม่สายซีพีพ่อ
พ่อ วาเลนเทียเหมือนกัน
โอ้ลูกวอลเลนเทียเหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมคะนี่
ใช่
นี่นะคะพรึบๆเลยนะคะดู อ้วนปึกนะคะโอ้โหสวยมาก นี่เขาอยากมาอยู่คู่กันนี่เขาติดนะคะอันนี้ก็เป็นลูกของวอลเลนเทียใช่ไหมคะอาจารย์
มายมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมายม ครับผมลูกนอก
อืมลูกน้องเหมือนกันแต่น่าจะอายุน้อยกว่า
นอกลูก อ่าเขาเกิดเดือนสิบสองครับ
อ๋อน้อยกว่ากันหนึ่งเดือน
น้องน้องน้องคนนี้เดือนหนึ่ง
อ๋อ นี่นะคะ
มายม
อันนี้ก็มะยม
เนะเนะ
อันนี้ก็ส้มโอ
อันนี้ทวดเขาอันดับสองของโลกของกราตาห้าร้อยเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้
อืม นี่นะคะใบเพชรมีทุกตัวนะคะใบเพชรมีทุกตัวเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะจะสอบถามมาที่อาจารย์มาก่อนก็ได้นะคะว่าตัวนี้นะคะเอ่อเป็นพันธุกรรมอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวใบเพชรอาจารย์จะให้ชมนะคะสอบทักไลน์หรือทักอะไรมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรอาจารย์ไว้ท้ายคลิปแล้วก็ยังไงก็โทรสอบถามอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์ส่งให้ดูนะคะในส่วนของใบเพชรนะคะตัวนี้นะคะอาจารย์ก็ส่งให้ให้ดูทุกคนนะคะใครที่สนใจเนาะทุกตัวนะคะในฟาร์มนี้ตอนนี้เปิดจำหน่ายหมดทุกตัวนะคะส่วนสำหรับเจ้ามิโดเนี่ยจะต้องเดินทางพรุ่งนี้ละนะคะก็ใครสนใจอยากได้มิโดก็
ครับผม ครับได้ได้ได้ ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ติดต่อที่หมอไทยเลยสำหรับเปลี่ยนมือละไม่ได้อยู่ของไม่ได้เป็นของอาจารย์บัญชาแล้วนะคะตอนนี้ไปอยู่กับหมอไทยแล้วเป็นลูกหมอไทยแล้วนะคะก็อีกสองตัวนะคะมาปรางแล้วก็
อยู่ละ ไม่ได้อยู่ละ
อ่าน้องกล้วยนะคะ
กล้วย
อ่าแล้วก็น้อง
อ่ามะยม
ไซโก้ เออ
ส้มโอแล้วก็
ไซโก้
เจ้าไซโก้ครับ
ไซโก้นะคะทั้งหมดนี้นะคะ
เหลือเหลือห้าตัว
นี่เหลือห้าตัวนะคะที่ตอนนี้นะคะบัญชาฟาร์มได้เปิดจำหน่ายเนาะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะเดี๋ยวกู
ครับวัวเชื่องทุกตัวแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวจะ
วัวเชื่องทุกตัวแล้ว
ทิ้งเบอร์โทรอาจารย์ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ โนโนโน
โด
โนโน
โด
มิโดเริ่มฮึกเหิมแล้วเพราะว่ามิโดเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
โอเค
นะคะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบคลิปนี้นะคะไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์บัญชานะคะ
ครับผม ผม
แล้วก็คุณยายคุณยายนู่นคุณยายสุดสวยอยู่ทางนู้นนะคะ
<laughs> คนเลี้ยงวัว
นี่นะคะคนเลี้ยงวัวนี่นะคะอันนี้อันนี้เจ้าของฟาร์ม
<laughs>
อันนี้นี่ผู้ผู้จัดการนะคะอันนี้ผู้จัดการนะคะ
มีเงินเดือนด้วย
มีเงินเดือนด้วย นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบัญชาฟาร์มอาจารย์บัญชานะคะที่ได้ให้โอกาส
มีเงินเดือนด้วย
Chatgen ช่องชัดเจนฟาร์มนะคะมาถ่ายทำคลิปนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติที่จะมาเยี่ยมชมฟาร์มอยู่อาจารย์อยู่เรื่อยๆนะคะก็วันนี้ก็มีโอกาสดีแล้วก็มาเยี่ยมชมอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็ได้เปิดราคาขายวัวในฟาร์มของอาจารย์ทุกๆตัวเลยวันนี้นะคะทุกตัวเลยนะคะใครสนใจก็เข้ามาสอบถามกับอาจารย์ได้โดยตรงนะคะเดี๋ยวทางช่องชัดเจนฟาร์มจะทิ้งเบอร์โทรนะคะไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยสำหรับเรื่องราคานะคะสำหรับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บัญชาเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณท่านผู้ที่ติดตามมาโดยตลอดขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับขอบคุณคุณครูนะครับในโอกาสนี้ก็โชคดีมีความสุขกันทุกคนครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ ครับ
นี่ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศนิดนึง
เอาปล่อยเลยนะยายปล่อย โอเค